ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง safety นะครับ ระหว่างการชาร์จรถอยู่นะครับ คือตอนนี้ รถนี้กำลังชาร์จอยู่เนาะ นะครับ 95% นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ นะครับว่ามีการเสียบสายชาร์จอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งหน้าจอเนี่ยเขาจะเขียนว่า pay attention นะครับ เพราะว่า เหมือนมีตัว สายชาร์จอยู่นะครับ ให้ระวังอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่ไม่รู้ทำไมมันหายไปละนะครับ เดี๋ยวผมลองดับให้ดูก็ได้ อันนี้คือถ้าเรา เข้ามานั่งในรถเนี่ยแล้วเรากดสวิตช์ปิดนะครับ มันก็จะขึ้นแค่หน้าจอตรงนี้ว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเปิดระบบสมมุติว่าเราจะเปิดแอร์รอในรถนะครับ มันก็จะขึ้นในลักษณะว่า มีสายชาร์จเสียบอยู่นะครับ เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ แล้วก็อีก safety หนึ่งเนี่ยคือตอนนี้ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยใช้การไม่ได้นะครับเขาล็อกไว้ อาจจะป้องกันการอุบัติเหตุในการที่เราจะไปเคลื่อนรถไปหมุนพวงมาลัยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็น safety หนึ่งเนาะ แต่ผมสงสัยว่า ทำไมเราเลื่อนสวิตช์คันเกียร์นะครับ แล้วมันทำไมถึงเลื่อนได้นะแต่ไม่รู้ว่า รถสามารถเคลื่อนที่ได้เปล่านะ อ๋อไม่ได้ครับ คือคันเกียร์เนี่ยมันเลื่อนตำแหน่งได้แต่ว่า ตัว ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ถูก จ่ายเข้าไปในมอเตอร์นะครับคือก็เป็น safety หนึ่งระหว่างที่เราชาร์จอยู่นะครับ เขาก็ทำมาค่อนข้างดีนะผมว่าคือ ไอไฟฟ้ารถเนี่ยจริงๆมันก็คือแบต12โวลต์นะครับ พวกพัดลม blower อะไรทั้งหลายนะจอเจอนะครับ พวกเนี่ยไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ย มันจะดึงจากแบต12โวลต์แต่ว่าไอสิ่งที่มันจะดึงจากแบต ชุดใหญ่เนี่ยชุดแบตเตอรี่ขับเคลื่อนเนี่ยก็คือความเย็นของแอร์นะครับ คือมันต้องเอาตัว high volt ไปขับคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ เปิดตัว contactor ที่ จะจ่ายเข้าไปที่ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะผมน่าจะเข้าใจอย่างนั้นไม่รู้ผิดถูกยังไงนะครับคือพูดง่ายๆคือ ระบบการขับเคลื่อนทั้งหลายล็อกหมดเลยนะครับพวงมาลัยล็อก เกียร์ล็อกเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ เบรกล็อกเปล่าวะ เบรกมันเหมือนจะแข็งๆนะครับคือเหมือนเขาก็ล็อกไว้ไม่ให้เรา เคลื่อนที่เลยนะครับ นี่นะครับไอตัวรูป attention charger connect เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็รีวิวให้ดูนะครับว่ามันก็มีความ safety ระดับหนึ่งเนาะเวลาที่เราชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเป็น DC เนี่ยเราสามารถ ไม่ต้องล็อกรถก็ได้นะครับ เปิดปิดประตูได้ แต่ถ้าเป็น AC เนี่ย คุณต้อง ล็อกรถก่อนมันถึงจะชาร์จนะครับ แต่ DC เนี่ยไม่จำเป็นต้องล็อกรถนะครับ หรือจะล็อกก็ได้มันก็ชาร์จหมดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ